ก็เรื่องที่กูเนี่ย เป็นตัวดูดความซวยไง แล้วมึงเนี่ย ก็เป็นคนผลักความซวยออกไป วันนี้ ความซวยเลยไปตกที่มึงเนี่ย กูอะไม่น่าแย่กับมึงเลยว่ะ ขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นไร
แล้วก็ขอโทษ ที่กูเคยทำตัวไม่ดีกับมึงด้วย ไม่ว่าจะเป็นพูดจาไม่ดีใส่มึง
เกลียดตัวเองที่เคยสับสน
ใส่อารมณ์กับมึง
ปิดกั้นหัวใจซะจนปิดกั้น
รวมถึงเรื่องนั้นด้วย
ไม่เคยคิดจะฟังเหตุผล
เรื่องนั้น
เรื่องที่พ่อกูยกมรดกให้มึงไง
ทำร้ายให้เธอต้องเสียใจ ทำร้ายความรักเราทั้งสองคน เหมือนไม
จริงๆแล้วอ่ะ
่แคร์ อะไร
กูไม่มีสิทธิ์โกรธเลยนะเว้ย เพราะการที่พ่อกูอ่ะ
แต่วันเวลาก็พาให้เรา
เขาจะยกของให้ใครเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ใกล้กันมากกว่าเดิม
ที่พ่อกูอ่ะ
ความเข้าใจ
เขาไม่ได้ยกฟาร์มให้กูดูแลคนเดียวอ่ะ
ค่อยๆเพิ่มเติม ทำให้ฉันเปลี่ยนไป
คงว่าเขารู้มั้ง ว่ากูคงดูแลไม่ได้
ฉันเพิ่ง
กูแม่งคงห่วยจริงๆอ่ะ
รู้หัวใจ ตัวเองวันนี้
พึ่งพาเหี้ยอะไรก็ไม่ได้
ความเป็นจริงที่เราสองคนเลือกที่จะปิดกลายเป็นความเข้าใจที่มันผิด
ถ้าพึ่งพาไม่ได้นะเว้ยป่านเนี้ยฟาร์มคงเจ๊งไปแล้ว
มันก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่นี่ไง
ฉันคนนี้รักเธอมานานแค่ไหน
แต่ช่างเถอะวะ ตอนเนี้ย เอาเรื่องปัจจุบันก่อน
โอ้ แค่ขอเป็นเธอจะได้ไหม
กูต้องพาลินกลับร่าง ส่วนเรื่องฟาร์มเนี่ย
แค่ขอเป็นสองหัวใจของเรา
ไว้ค่อยกลับไปดูแล การโกรธกับมึงอะ แม่งเสียเวลาชีวิตชิบหายเลยว่ะ
ไอวิน กูดีใจนะเว้ย ที่มึงพูดคำนี้ออกมา แต่มึงรู้อะไรไหม ถึงมึงจะโกรธจะเกลียดกูแค่ไหนอะ กูก็ไม่เคยเกลียดมึงเลย เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ
ฉันเพิ่งรู้หัวใจตัวเองวันนี้ความเป็นจริงที่เราสองคนเลือกที่จะปิดกลายเป็นความเข้าใจที่มันผิดไป
เป็นเพื่อน ก็ยังดีวะ
ฉันคนนี้รักเธอมานานแค่ไหน
เพื่อน แค่เพื่อนเองเหรอวะ
แค่ขอเป็นเธอจะได้ไหมแค่ขอ